ตายซะ ตายซะ เฮ้อ อืมมาดิ ก็มาดิครับ อืม ก็มาดิครับ เอามาดิ มาดิ เนี่ยเนี่ย รูดเหมือนกัน เออ เอาดิ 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 ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ
ปราบศัตรูให้สิ้น
ก่อนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่ากาลีนะครับทุกคน อะ กาลีฝั่งผมผมเล่นกาลีเจอกับ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
วีล่าฝั่งตรงข้าม
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้
เฮ้ยเจ้าแม่กาลีสองตัวทุกคน เอาว่ะ กาลีร่างลูกกับร่างแม่ปะเนี่ย <laughs> เอาละครับ มาดิไอ้ตัวคล้ายๆกันเลยว่ะ เฮ้ยแต่ผมเจอวีล่าน่าจะตันเจ็บพอสมควรนะ ให้โลมฟังผม ผมดูก่อน โอเค ล็อกซี่โลม เขาเดิน เขาเดินเกมเป็น
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เขาเดินเกมเป็น อ๋อ เขาส่งหัวใจให้คลิปทำไมเจ้าคลิปเหรอ
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
เอาละนะ เวทแล้วครับ เอาดิ เฮ้ย เอาดิ เอาดิ จะตาย กาลีจะตาย ตายซะ กาลี เออ ใครจะเตะใครจะตายมัน แล้วเพื่อนไปไหนวะ เพื่อนกลับมาแล้ววะ เฮ้ยนาคอล่าสุดว่ะเพื่อน
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ตายซะ ตายซะ เฮ้อไอฮอนเอง ไอฮอนเอง ไม่ต้องรอด ไม่ต้องถึงมือนาคอส ไอฮอนก็เอาได้ทุกคน ตายดิครับ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้
เฮ้ย เจอแฟดว่ะ ฝั่งผมเจอไอ้แฟดฝั่งนู้น ฟาร์มด้วยนะ The Flash นี่นี่วางดักไว้ก่อน เลนล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออฝั่งผมมียอนอยู่น่าจะรูดสบายตึงๆนะนะ
การตัดสินใจของตัวเอง
เอาใส่แล้วนะคอส โดนคอมโบเมดคู่ ตันแล้วมันควงกลับเลยนะ ไปละโอเค แล้วผมไม่สี่ว่ะ ยังเปิดปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่ได้ เอาดิ เฮ้ย ตายอยู่ เด้ง สวย เราแค่รอจังหวะอันเดียวเพื่อน เอาเอา เอาอยากสี่ว่ะ อยากสี่ว่ะ ขอสี่ได้ปะ โอ้อยากสี่จริงนะสี่แล้ว ยู่อ่ะ เออ ยิงผิดฝั่งมาโทษ
An ally has been defeated.
เมื่อกี้วีล่าเหมือนจะอันติไปแล้วปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้เมื่อกี้ เปิดผิดฝั่งเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เอาจริงกาลีออกเป็นรองเท้า cooldown ก็ได้ผมจะออก
ตัดสินใจ
เอาแบบยิงแบบปืนแบบกลๆเลยทุกคน เหมือนอย่างไอ Extermination นะทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงแบบจัดหนักจัดเต็ม อืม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 จัดหนักจัดเต็ม
An ally has been defeated.
โอ้ยเลยล่างบวกกันปะ โอ้สี่สี่สอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เขาเอาสุดเขาเอาสุดเขาเอาสุด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อน skill ไม่รี
อบีส
เขาฝืนนะปอมมันอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาจริงดิ อืมมาดิ ก็มาดิครับอืมก็มาดิครับ
You have defeated an
เออแค่นั้นแหละ
enemy has been defeated.
ผมน่าจะค่อยเปลี่ยนตอนเล่นๆแล้วกัน
ข้าบ่มเพาะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอ้ยกลางนาคอส
กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
เฮ้ยเอา วะเอาเรื่อง
Your team has destroyed a tower.
ผมคิดว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่อยู่ไม่ได้วะ
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่
เอ้า วีล่าตายแน่นอนวีล่าตายแน่นอน กาลีเอ้ยจับไปแล้วจับไปแล้วถอยมาดิ อารัมจับไปแล้ว เอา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 เจ็บนะนะเจ็บจี๊ดจี๊ดนะเจ็บจี๊ดจี๊ดนะ
บอวิญญาณ
บ่อวิญญาณร้ายกายร่างไม่ใช่ ตาย
An enemy has been defeated.
ระวังป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่าละครับผม
Your tower has been destroyed.
ยิงไปดิ ยิงอย่างนี้ยิงปืนกลแอเทนอน อ๋อล่างเราก็ จะแตกอยู่นะ โอเคตัดเลือดผมมาละ
ข้าไม่เคย
ลดความเร็วไปเลย
กับการตัดสินใจ
เฮ้ยเอาจริงดิให้การดีแทงเหรอเพื่อนเอาได้ดิการดีแทงได้ครับ เราทำเพื่อนนายได้เสมอ เออยอมรุ่นฟรีก็ยอม
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น Your team has destroyed a tower.
ไปดิ เอาเอาเอา ลูดดิ ถ้ามันรอดเฉยวะ
ของเราถูกโจมตี
เออ
เลือดไม่พร้อม
เฮ้ยแต่เขาทำแช่มว่ะทำแช่มทำแช่ม เอาเอาอะไรเนี่ย เอาเอาดิเอามาดิ อ้าอย่ามันจะจับผมแล้วเฮ้ยล่างว่ะ
เลนมังกรระวังด้วย
จับแล้วจับแล้ว ตาย เอ้ย
Has been defeated. An ally has been defeated.
ฮะ โอ้โหเกือบ ไอฮอนเกือบตายแล้ว จะบอกนะว่าจะตายเพราะคีบอะไม่ได้นะ
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
เออเกือบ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  ยิงต้องยิงให้มันตรง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ครับ ไปดิเจ้าแม่กาลี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ฝั่งนู้น อารัมจะเออสวยดิ ยิงไปดิยิงปืนอ๋อช่วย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 ตายไป เออ ไม่ไม่ช่วยช่วยให้ฝั่งเราตายไวขึ้น เนี่ยพอโดนอารัมจับเราต้องใส่นะทุกคนเพื่อให้เพื่อนเราได้ตายไวขึ้น กลัวไม่ตายไง ช่วยช่วยเขา
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือ
เอาป้อมดิป้อมดิ อ๋อแฟดทำอะไรไม่รู้นะ
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอม
เออ เอาครับบริเวณบนยังไงบวกกันตัวนัวตึงๆรอดเหรอหมอทอด
Enemy has been defeated.
เอ้ย เอามาดิ มาดิ นี่อ่ะนี่อ่ะ รูดเหมือนกันจับสักคนจับสักคน โอ้ยมันน่ารีอยู่อ่ะ เมื่อกี้อารัมจับแล้วนะแต่ไม่ไอ้ไม่ใช่ไอ้ล็อกซี่จับอยู่นะ แต่ล็อกไม่โดนจับไม่โดนเองทุกคน บูมันอยู่เอาไม่อยู่ เอาดิเอาดิเอาเปล่า เอาไม่เอาด้วยโอเคไม่เอาก็ไม่เอาครับ
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
เอามาดีแล้ว มาทีว่ะ มาทีว่ะมาทอดมาทีว่ะ มาดิ ยิงดิ นี่นี่นี่รถไปน้ำรถไปน้ำรีสิบ เก้าสิบสี่สิบ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สิบเก้าวีนะเดี๋ยวผมทำให้รียิ่งกว่านี้อีก เฮ้ย แม่นจังวะ เกินไปเป้า เอาดิเพื่อนเอามังกรอยู่ เฮ้ยยอนโดน
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้
ยอนรูดไม่ได้
มา
ยอนนายไม่ไหวหรอก
ไม่ได้เกิดขึ้น
ยิง ยิง
Enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ย นาคอส เอาไปคนเดียว นี่ไม่เป็นไรเราต้องให้เพื่อนอุ้ยอัลติโอผมยังไม่ได้ใช้นะคน ล็อกซี่เอาค่ะ จับทีป่ะ อยากเห็นจากโดนจับป่ะ จะอ๋อมันจับจริงไหมเนี่ยมันจับจริงไหมเนี่ยมันจับผมจริงไหมเนี่ย แข่งไปดิ เอามาเอาจับไปแล้ว นี่นี่นี่ช่วยให้ตายไปขึ้น <laughs> ล็อกซี่หายเป็นน้ำมาทุกคน เออผมว่าผมต้อง ปรับเป็นดีแล้วนะให้มันไวๆขึ้น
ปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด เจ้าพวกผู้บุกรุก
โอ้ no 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 เอ้ยไม่มีกระสุนยิงปืน ใส่เลยวะ เออเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเออรียี่สิบเจ็ดวิเลยเหรอ นานจังอะ
โจมตี
อ่า ลด cooldown ก่อน ต้องเอาเป็นลด cooldown ก่อน
โจมตี Dark Slayer
เพราะว่ามันรีนานจัดเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
เอ่ อ ตีไวไม่ต้องเฮ
โจมตีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิงไล่ดีครับน้องๆ ไป ไปไหนก็ไป
Your tower has been destroyed.
เอา บูเสร็จแล้วสบาย สบายบื้อ แหลมแหลม ไม่โดดได้ไงวะยอน แพนด้านิ่งไปแล้วนาเขาจุล่างโอเคเลื่อนแล้วเคลื่อนที่แล้ว
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
ไม่รู้เขาทำอะไรเอาเอาดิ ไหวเหรอไหวเหรอเอา อยู่ๆก็จะเอาผมนะ เป็นไรกับไอ้ฮอนบ้าฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาทีป่ะ
โจมตี
เอ้ยอย่ามาช่วยช่วยช่วยต่อยไหวยัดยัด ยัดหน้าโดยตรงยัดตึงๆเพื่อนเราก็จะตายไวขึ้นเห็นไหมอย่างนี้นะคน เราสามารถทำเป็นตัวอย่างได้นะครับ โอเค ขโมยขโมยหมดอ่ะไม่ให้หรอกเอ้ยเอาการนี้เออ แหลมแหลม ผมรอเขานี่ก่อนเดี๋ยวผมจะเอานะคุณเรา เออหมอทอดวิ่งใส่ว่ะอุ้ยวิ่งใส่ผมมันใส่ผมมันเอาจริงโดนย้อนรูดนะย้อนโดนย้อนรูดนะเอาไอ้นี่ตัวหนึ่ง เออ โอ้โห มาแล้ววะ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ Dark Slayer ตีจบไปแล้วคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดการเล่นกาลีของผม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.